อัปเดต เจ็ด เซรั่ม niacinamide whitening ช่วยผิวขาวใสลดสิวลดความมันแล้วก็รอยสิวด้วยค่ะ คือ niacinamide เนี่ยจะฮิตไปไหน นี่ปีใหม่แล้วก็ยังฮิตอยู่ คือ niacinamide เป็น active ที่หมอค่อนข้างชอบนะคะ friendly ดีงามกับผิวในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ แล้วก็คืองานวิจัยที่วิจัยกลางทำสูงสุดณปัจจุบันเท่าที่เห็นนะคะ ยังเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่คุณ คือถ้าใส่มา ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครอบคลุมทุกเรื่องละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง whitening นะคะ ช่วยผิวขาวใสนะ โดยกลไกหลักที่เป็น main เลยก็คือยับยั้งการ transfer การส่งผ่านของเม็ดสีผิว จากด้านล่างเนี่ยขึ้นด้านบน ก็เลยยับยั้งการแสดงออกของพวกเม็ดสีผิวสีดำได้ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถควบคุมความมันได้ด้วย ลดการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ รวมถึงพวกรอยสิวต่างๆก็ช่วยได้ ลดรอยแดงสิวก็ได้ มีรายงานเรื่องการลดรอยแดงสิวด้วย niacinamide ที่หมองเลือกมาวันนี้ค่ะ เป็นตัวที่หมองน่าสนใจนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะแตกต่างกัน จะมีตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ ซึ่งทั้งหมดเจ็ดตัวหมองไม่ได้ลองทั้งหมดทุกตัวนะคุณ มีหลายสูตรที่หมองสนใจแล้วก็ยังไม่ได้ลอง คือเคยลองใช้แล้วก็รีวิวไปแล้วนะเทียบกับตัวที่ยังไม่เคยลองใช้เลยในรีวิวนี้เนี่ยนะคะประมาณครึ่งๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมองจะยังบอกไม่ได้เกี่ยวกับตัวที่ยังไม่เคยรีวิวก็คือผลลัพธ์แล้วก็ skin feel เนื้อผลิตภัณฑ์เวลาที่ใช้ เพราะฉะนั้นวันนี้ insert รูปให้นะคะ แล้วเดี๋ยวบอกว่าตัวไหนเคยลองตัวไหนยังไม่เคยลอง มาที่ตัวแรกก่อนนะคะ เป็นตัว mizumi niacinamide ค่ะคุณ สูตรนี้ใช้ niacinamide สิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ ช่วงที่ mizumi ออกมาแรกๆเนี่ยยังมีไม่กี่เจ้านะคะที่ใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่หลังๆเนี่ยมองเริ่มเห็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็มีแหละ ความกังวลใจของคนที่ใช้ niacinamide ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่า niacinamide ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างจะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการระคายเคืองมองเคยทำคลิปสั้นไปแล้วนะคะไปย้อนดูได้ แต่ว่าเขาก็จะมีรายงานอยู่เป็นการทดสอบ niacinamide ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การทดสอบนั้นเนี่ยนะคะพบว่าไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง ทั้งนี้ทั้งนั้นลางเนื้อชอบลางยา แต่ละคนก็จะมีปัญหาเรื่องการระคายเคืองผิวที่อาจจะไม่ได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเอาที่ตัวเองไหว ถ้าระคายเคืองไม่ต้องฝืน ส่วนตัวหม่อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชิลราคากลางๆนะคะขนาด สามสิบมิลลิลิตรราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ความดีงามก็คือว่านอกจากจะมี niacinamide สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วยังมี active อื่นที่มาเสริมฤทธิ์มี mandelic acid ใส่มา ห้าเปอร์เซ็นต์นะก็เป็นสารกลุ่ม เอ เอช เอ ที่ได้จากอัลมอนด์มาเป็นตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวกระจ่างใสนะคะซึ่งตัว mandelic เนี่ยหลายๆรายงานก็เคลมว่าอ่อนโยนกว่า glycolic หรือว่าอ่อนโยนกว่าสารผลัดเซลล์ในกลุ่มเดียวกัน สูตรนี้ที่หมอมองว่าน่าสนใจ นอกจากตัว niacinamide เลยก็คือเขาใส่เป็นตัว feruloyl oligopeptide นะคะเป็นการเอาเพปไทด์มา combine กับ ferulic acid แล้วเอาไปใส่ไว้ในไลโปโซมให้สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดี แล้วก็ทำให้สารเสถียรขึ้นลดการเสื่อมของสาร ก็เป็นตัวที่มาช่วยเสริมฤทธิ์สารอื่นในสูตรในแง่ของการให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ferulic acid ค่อนข้างเป็น antioxidant ที่มีความ strong คุณมีรายงานเกี่ยวเรื่องการต้านมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวไทมัสนะคะที่มาช่วยเพิ่มความกระจ่างใส นอกจากนี้ยังมีสารกลุ่ม soothing นะคะที่เป็น complex นะใส่รวมกันมาประมาณ สิบ ตัว มี squalane มีตัว biosaccharide ที่เป็นตัวโปรตีนใส่มาอีก ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นตัวที่มาช่วยในการปลอบประโลมผิวมองว่าเป็นสูตรเซรั่ม niacinamide ที่เน้นสำหรับคนที่อยากจะมีผิวกระจ่างใสผิวเรียบเนียนเลย ต่อมาจะเป็นตัว cosrx niacinamide สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูตรนี้หมองเคยทำรีวิวเป็นรีวิวสั้น compare กับตัว mizumi ก่อนหน้านี้มาแล้ว niacinamide สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลย ส่วนสารที่เหลือไม่เหมือนกันเลย เอาที่ราคาราคาพอๆกัน แปดร้อยเก้าสิบ คราวนี้มาดูสารอื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจาก niacinamide สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้าง เป็นสารกลุ่มที่ช่วยเน้นไปทางการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็ลดความมัน ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็น acetyl glucosamine หรือว่าเป็น แนค นะที่มากระตุ้นการสร้างไฮยาตามธรรมชาติของผิว แต่ว่าก็ไปเสริมฤทธิ์ niacinamide ในแง่ของการลดรอยดำได้อยู่ ที่เหลือก็จะเป็นพวก trehalose พวก tocopherol นะคะที่มาให้ความชุ่มชื้นต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มี zinc พี ซี เอ มาควบคุมความมัน มี allantoin มาช่วยปลอบประโลม เพราะฉะนั้นมองมองว่าเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่มีรอยสิว แล้วก็หน้ามัน อยากจะคุมมัน อยากปรับ balance ให้ผิวมีการผลิตน้ำมันน้อยลงลดหน้ามัน น่าจะเหมาะกับสูตรนี้ ต่อไปเป็นสูตร La Roche-Posay Niacinamide สิบ นะคะ เป็นสูตรที่เข้าเป็น favorite ของหม่องมานานมากนะคะ แล้วก็รีวิวบ่อยมากจริงๆสำหรับคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝ้าผิวหมองคล้ำ La Roche-Posay เข้าตลอดในรีวิวของฉัน การดีไซน์สูตรเนี่ยทำได้ดี ตรงที่เขาล้อหลักในการเลียนแบบฝ้าของ ดร.คริกแมน คือนอกจากจะเป็นตัวลดรอยดำลดฝ้าแล้วยังไปลดการอักเสบของผิวได้ด้วยนะคะ ด้วยส่วนผสมหลักทั้งหมดประมาณ สาม กลไก อันนี้ราคาก็จะโดดขึ้นมาเท่าตัวกว่า สอง สูตรแรกที่หมองรีวิวก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท niacinamide ซึ่งเป็น Active Hero ของสูตรเนี่ยใส่มาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณคุณน้อยกว่า สอง สูตรแรกแต่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเฟือนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เห็นผลมากๆแล้ว เขามีสารที่มาช่วยในการผลัดเซลล์โดยไปละลายรอยเชื่อมของผิวเพราะฉะนั้นจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่อ่อนโยนกว่า สารตัวนี้ชื่อว่า HEPES นะคะ มีตัว phenylethyl resorcinol นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวมาลดการสร้างเม็ดสีผิว ลดการสร้างเมลานินนะคะทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เขาพูดถึงเรื่องลดการอักเสบ โดยตัวฮีโร่ของเขาก็คือ niacinamide นั่นแหละ มี tocopherol sodium hyaluronate ที่มาเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย งาน action โดยรวมเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากมีผิวกระจ่างใส มีปัญหาฝ้าอยู่อยากให้ผิวขาวขึ้นนะคะ มีความคล้ายคลึงกับ mizumi ต่อไปตัวที่สี่นะคะ เป็น Skin Collection Serum อันนี้ใช้ niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ plus มาด้วย แน็ก อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เขียนชื่อสูตรก็คงคิดเหมือนหมองนะว่าน่าสนใจนะคะ ก็เลยหยิบมารีวิว แล้วราคาก็น่ารักคุณคุณสามสิบมิลลิลิตรห้าร้อยกว่าบาทเอง แต่ว่าเลือกใช้ N-acetyl D-glucosamine คุณคุณจะเห็นว่าด้วยโครงสร้างเขาพยายามเลือกตัวที่ออกฤทธิ์ได้ดีมา ก็แน่นอนว่าเป็นตัวที่มากระตุ้นการทำงานของไฮยา แล้วก็เสริมฤทธิ์ niacinamide ในแง่ของการลดรอยดำมีตัว aloe มีโซเดียมไฮยาลูเนตมาให้ความชุ่มชื้นมาปลอบประโลม หลักๆก็เน้นไปทางคนที่อยากจะลดรอยดำแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิว แต่ด้วยความที่ แน็ก มาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ คนที่ผิวแห้งขาดน้ำผิวมันขาดน้ำมากๆเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ ใครเคยลองใช้แล้วมาลองคอมเมนต์หน่อยนะคุณคุณว่าเอาอยู่ไหมในแง่ของความชุ่มชื้น ต่อมามาที่ของป้าพอลล่านะคะ paula choice สิบเปอร์เซ็นต์ Niacinamide Booster คุณ เป็นตัวที่รับรางวัลจากนิตยสาร Vogue ของปี สองพันสิบแปด คือมีมานานแล้วแต่ไม่ได้ลองสักทีก็สนใจ ไม่รู้ตอนนี้ผลิตน้อยลงหรือเลิกผลิตไปบ้างหรือเปล่านะ แต่ล่าสุดที่หมองเช็คหมองยังเจอ ราคาก็สมฐานะของคุณป้า ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาเกือบ สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท นอกจากมี niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเสริมฤทธิ์มาด้วย ascorbyl glucoside นะคะ ซึ่งเป็นตัวอนุพันธ์วิตามินซีที่มีความเสถียรแล้วก็อยู่บนผิวเราได้นานนะคะ เสริมฤทธิ์มาด้วยกลุ่มรากชะเอมเทศสองฟอร์มนะคะ ที่เป็นตัวลดการระคายเคือง แล้วก็เสริมความกระจ่างใสให้ผิวด้วย รวมถึงมี allantoin มาปลอบประโลมอีกแรงหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ผิวกระจ่างใสเลยคุณคุณต่อมามาที่ kiehls จ้ะอันนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide serum นะคะ Kiehl's เนี่ยปกติมองไม่ค่อยพลาดตัวลายผลิตภัณฑ์ที่เป็น whitening ของเขามองมองว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีคุณคุณไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัววิตามินซีนะคะจนมาถึงตัว Dark Spot ที่เป็นตัวขายดีของเขานะแต่อันนี้มองยังไม่เคยลองราคาใกล้เคียงกับ La Roche-Posay นะคะสามสิบมิลลิลิตรนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย niacinamide เนี่ยน้อยกว่าชาวบ้านเขาก็คืออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าก็เหลือเฟือสำหรับงานวิจัยแล้วนะคะความน่าสนใจก็คือมีตัว hydroxyacetophenone ที่มาลดการอักเสบของผิวแล้วก็มีตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตมาเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยสูตรเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบดูหวือหวาอะไรแต่อย่างที่บอกว่าการอักเสบผิวก็สำคัญคุณคุณเพราะว่าอย่างรอยดำสิวเนี่ยค่ะก็เกิดจากการอักเสบนะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ whitening ได้ทันก่อนที่จะเกิดการอักเสบมากๆเนี่ยปัญหารอยดำก็จะลดลงมองเลยมองว่าสูตรนี้ค่ะเป็นตัวที่นอกจากจะเป็น whitening ที่ดีแล้วค่ะใครที่มีปัญหารอยดำสิวเนี่ยก็น่าจะเหมาะต่อมาตัวสุดท้ายนะคะก็คือ The Skinlist อันนี้สามสิบมิลลิลิตรราคาเกือบพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท niacinamide ใส่มาทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใกล้เคียงกับตัว Q มี แม็กใส่มาทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งใช้ฟอร์มเดียวกับ The Skin Collection นะคะแต่ว่าอันนั้นใช้ แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ใช้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนอะแน่นอนก็มาเสริมฤทธิ์ niacinamide ในอย่างการลดเม็ดสีผิวแล้วก็กระตุ้นเฮยาแต่ The Skinlist เสริมทับมาด้วย whitening อีกสองตัวคุณใช้ alpha arbutin สองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นฟอร์มออกฤทธิ์แล้วก็ใช้เป็นตัว tranexamic acid นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ มาเสริมฤทธิ์ในการลดกระฝ้าจุดด่างดำอันนี้ก็ใส่รากชะเอมเทศมาสองฟอร์มก็คือลดการระคายเคืองลดการอักเสบผิวแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยผิวกระจ่างใสด้วยมีโซเดียมไฮยาลูโรเนตมีอะโลเวล่านะคะที่มาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าหรือว่าอยากได้ผิวกระจ่างใสเลยเพราะว่า active ที่ใช้เนี่ยเป็น active ที่เน้นมาให้ผิวกระจ่างใสลดฝ้าหลายตัวส่วนราคาก็ไม่ได้แรงจนเกินไปคุณคุณเก้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ active ใส่เข้ามาเยอะคุณคุณที่ใช้ niacinamide สูตรไหนอยู่อยากให้รีวิวสูตรไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์มามอยกันค่ะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยาหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ